Morning สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนครับ ลุงสิพามาเบิ่งข้างบ้าน เบิ่งบักกอครับ มะละกอด่าง <laughs> ลูกกะดกดก ต้นน้อยๆ นึง สนใจบ่ครับ สมัยอันประมาณ 2-3 ปีคืนหลังเนี่ย พืชด่างคือดังแท้สะหรอก เนี่ย มะละกอด่างเลยครับ ของแท้ ต้นก็เตี้ยๆ ลูกก็เต็มต้นอยู่ บรรยากาศเขียวชอุ่มครับ วันนี้ตื่นสายหน่อยครับ อันนี้ก็กำลังเป็นดอก หน่วยน้อยๆ อยู่ก็มีเนี่ย ลูกท้อ เกิดอยู่ยังปีต้นนี้นะ ลุงก็ตัดให้มันต้นเตี้ยๆ นะครับ มันอยู่ข้างบ้าน บ่อยากให้มันต้นใหญ่ ทุกคนครับ ฝั่งนี้ก็มะเขือ กินอยู่ทั้งปีนะครับ มะเขือพวกนั้นแก่ทิ้ง เต็มอยู่ ลูกก็หลายอยู่ครับ เต็มอยู่พุ้นนะ นี่ก็มะเขือทวาย มะเขือพวง ช่วงนี้ก็ พืชผักข้างบ้านนี่ก็งามครับ มีต้นพริก ใบแมงลัก ต้นมะนาวก็ดกอย่างมะนาวนะ ต้นน้อยๆ ปลูกกัน หว่างปีกายนี่บ่ หลานมันเอา เขาเอาต้นมาให้ บ่มีหม่องปลูกบ้านเขาหรือจั่งใด มาให้แม่ยายปลูก ดกเอาว่าซั่น เต็มอยู่พุ้นนะ ต้นมะนาว มะนาวอีหยังคือ มะนาวแป้นอีหยังนี่นะ เต็มอยู่ครับ โลนเต็มขี้ดินอยู่ บ่อึดบ่อยากจั่งซี้ จั่งว่าจั่งใดเนาะ ถ้ามันหลายหลายก็ได้ เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ครับ ลงไปหั่นก็เป็นบอน บอนคันหรอกว่านะ แต่ว่าเขาเจ้าก็มากินอยู่ คนที่เขาเจ้ามักเนาะ ครับ นี่ตะไคร้ที่ลุงเอามาปลูก ปลูกช่วงต้นปีนะครับ ก็งามแล้วเต็มอยู่ว่ะ ประมาณ 10 กว่ากอนี่นะ กินหมดบ้านแล้ว คนแถวนี้ก็มาขอเอาอยู่นี่แหละ เป็นสายไปพุ้นนะครับ นี่ก็มีแต่แนวกินได้หมดเลยอยู่นี่นะ นะครับ บรรยากาศสวนข้างบ้านเนาะครับ บ่อึดบ่อยาก บ่อึดมันก็บ่อยากคือเขาว่านะ อิหยังก็ได้ พริกเพิกมื้อนี้ กินนำกันหมดนะ คนแถวนี้ บ่ได้ขี้ถี่หรอกหวา เว้าสู่ฟังซื่อๆ น่ะ นี่ก็หอม กะเพรา กะเพราขาว กะเพราแดง มีหมด ปลูกไว้ ผักอีตู่ ใบแมงลักกว่า ยาวไปฮอดพุ้นนะครับ เดี๋ยวลุงสิพาไปเบิ่งอันเผือกหอม ที่ลุงปลูกไว้หว่าง 2-3 อาทิตย์ ย่างมาเนี่ย ขี้สีกนะ โอ้ เบี้ยมันกำลังแตก เดี๋ยวสิย้อนมาปลูกใหม่ก่อน เบี้ยเผือกหอมเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปปลูก โอ้ย นี่บ่ไหวหรอกนะ บ่ได้ โอ้ บักกอ กอเตี้ย จักหน่อยมันก็สิต้นใหญ่เนี่ย เป็นพุ่มใหญ่แล้วแถวนี้นะ ครับทุกคนครับ เผือกหอม จักหน่อยมันก็สิเป็นพุ่มเต็มเลยนะ ปลูกบ่ยากหรอกต้นนี้นะ บ่ไปเอาหน่อไม้ติ <laughs> ติ หน่อไม้ราคาดีบ่ ติ เออ โอ้ บักอันมีตัดไปหญ้าต้มซุปกันนะนี่นะ บ่ค่อยแซ่บบักมี่ต้นนี้ครับ มันสุกมันเป็นหยัง เฮ้ย มัน เออ ซุป คันซุปนี่คืออยู่ต้นนี้นะ โอเคครับทุกคนครับ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศสวน <laughs> ครับ โอ้ ยอดขี้เหล็ก งามจัง
งามจัง เออ ยอดขี้เหล็กนะ
มันนั่นฝนตกเนาะ
มัน วันนี้มันอีเหยาวที่มาซื้อ เออ พริกมาตัดคือเก่าอีเจ้าอะ
มันนั่น บ่มีผู้ใดอยากบ่ มันนั่นฝนเนาะ ฝนห้ำแล้วมันเปรี้ยว มันส้ม มันบ่แซ่บหรือจั่งใด บ่มีผู้ใดมาเก็บ มีคน
มันเขาเจ้าบ่อยาก เขาเจ้ากินดุแล้ว
<laughs> หลายโพดเนาะ
เออ หลายโพด ตรงนั้นน่ะเขาเจ้ามันกินดี
ใบขี้เหล็กข้างบ้าน ยายดุยแล้วคือบ่เก็บแกงไปวัดนี่ล่ะฮะ ติ มันนั่นฝน คันฝนแล้วบ่มีผู้ใดอยากปานนั้นหรอก มันทิ้งช่วงนี้จักหน่อยไคแน่ สวนนะครับ ยอดมะรุม โอ้ งามจัง ขี้เหล็กก็ได้ ป้าเขียวแล้วคือบ่มาเก็บไปขายเนี่ยวะ บ่มีผู้ใดซื้อก็ <laughs> ต้มเสียถ่านพลังงานซื้อก็ โอเคครับทุกคนครับ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศนะครับ นี่ก็ใบเตย นี่ก็เป็นผักกินได้นะครับทุกคน เห็นยอดมันมีคนมาเก็บไปอยู่ กินกับลาบ ต้นมันสวยนะครับ ไม่รู้ว่าต้นอะไร ชื่อต้นอะไรนะ จำไม่ได้ ยอด กินกับลาบปลาดุกเนี่ยเข้ากันจังเลยนะ โอเคครับ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศข้างบ้านนะครับ ในชนบทบ้านนอกก็จะประมาณนี้ครับทุกคนครับ